ตอนชายข้างบ้าน
ผู้ชายคนนั้นทำอะไรของเขาอะ นั่งนิ่งๆแบบนั้นมาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว เขากินข้าวเมื่อไหร่นะ หรือว่าเขาจะกินตอนที่เราหลับไปอะ ไม่ดีแล้วอะตื่นขึ้นมาตั้งหลายหนก็เห็นเขานั่งนิ่งๆไม่ขยับเลยอุ้ย เขาทำอะไรของเขา หรือว่าเขากำลังประดิษฐ์สิ่งของ แล้วเขาประดิษฐ์อะไรอยู่อะ อยากรู้จังเลย
อากิระทำอะไรอยู่น่ะ ลุกขึ้นมาทำไมจ๊ะ เธอน่ะเป็นคนเจ็บนะ
แต่ว่าพี่ครับข้างบ้านเรามันแปลกมากเลยอะ
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่นา พี่เห็นก็มีแต่เธอเท่านั้นแหละ อากิระ เห็นไหมพี่แอนนามาเยี่ยมด้วยนะจ๊ะ
เป็นไงจ๊ะหวัดดีครับหวัดดีจ้ะ
ตอนนี้แย่หน่อยนะจ๊ะ แต่คุณหมอบอกว่าไม่กี่อาทิตย์ก็น่าจะหายแล้วล่ะ
ช่วงนี้รู้สึกโกะก็คงลำบากหน่อยนะ
จ้า อยู่โตเกียวน่าเบื่อจะตายไป แต่โชคดีที่มีเพื่อนอย่างแอนนานะ ฉันตกใจมากเลยนะที่รู้ว่าเธอทำงานอยู่หน่วยพิทักษ์อุลตร้าน่ะ
ฮะ <laughs> พี่ครับเขาแปลกๆจริงๆด้วยอ่ะ
เด็กคนนั้นคงตาฝาดไปละมั้ง สาเหตุอาจมาจากแรงช็อกเพราะอุบัติเหตุนั่นก็ได้นะ
อืมนี่แดนไปเยี่ยมเขาด้วยกันมาบางทีถ้าได้เห็นหน้าคุณเขาอาจจะรู้สึกดีขึ้นบ้างก็ได้นะ
อืมไปสิ แล้วคนข้างบ้านที่ว่าเป็นใครเหรอ
เป็นผู้ชาย เขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้สองสามเดือนเท่านั้นแหละ ริสโกเองก็ไม่รู้เรื่องเขามากนะหรอก
สองสามเดือนก่อนอย่างนั้นเหรอ
ผู้การมาราเบะ ท่านคิดว่าอะไรครับ
มันใกล้มาก
ครับ ประมาณสองไมล์ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แถวบ้านตากอากาศ ผู้การครับ ผมจำได้ว่าสองสามเดือนก่อนเราเคยได้รับสัญญาณแบบนี้นะครับ
แปลกจัง
เฮ้ย หายไปแล้ว
พี่ฮะ เสียงอะไรอะ
เสียงลมมั้ง
ไม่ใช่หรอกฮะ
แต่พี่ว่าใช่นะจ๊ะ ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นาอุ้ยไว้
อะไรฮะพี่
นกนั่น
นกตายแล้วดิฮะ พี่ฮะแย่แล้วล่ะ
แจ้งตำรวจดีกว่า ฮะ
สวัสดีจ้ะ
โอ้ย
เธอบอกว่าเห็นนกตายลอยอยู่ใช่ไหมะ
ฮะ
แย่แล้วต้องรีบเคลียร์ที่นี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หัวหน้าตอบเลยครับหัวหน้า
มีอะไรเหรอแดน
เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นที่นี่แล้วครับแต่ยังระบุแน่ชัดไม่ได้ฮะ
ตกลงงั้นรีบตรวจสอบ
ครับ จ้ะ
แดน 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 หัวหน้าคะ หัวหน้า แดนแย่แล้วล่ะคะ
นี่มัน
ไม่อยากเชื่อ แกนี่มันโง่จริงๆ
แกเป็นใครจะทำอะไร แล้วนี่อะไรแก ว่าอย่างไรบ้าง ตอบมาสิ
ฉันคือมนุษย์ดาวอีคูลัสแห่งกาแล็กซี่ที่สิบเจ็ด
แกมาทำอะไรที่นี่
พวกเรา จะทำให้ดวงดาวที่งดงามแห่งนี้เป็นของพวกเราให้ได้
คิดว่าจะทำแบบนั้นได้
ทำได้ พวกเรา สามารถโจมตีมนุษย์โลกจากที่นี่ได้ แต่มนุษย์โลกไม่สามารถโจมตีมองเห็นหรือสัมผัสเราได้
ทำไมถึงไม่ได้
เพราะที่นี่คือโลกมิติที่สี่ที่ก้าวข้ามจากโลกมิติที่สามของพวกแกมาอีกขั้นหนึ่งโลกพิศวงไงล่ะ นักวิทยาศาสตร์ของเรา สามารถสร้างเครื่องมือที่เชื่อมต่อมิติที่สามของพวกแก เข้ากับมิติที่สี่ได้ ฮะ ที่นี่ค่อนข้างจะอึดอัดไปสักหน่อยแต่ก็ปลอดภัยที่สุดเวลาทำสงคราม ท่าทางแกจะเป็นคนที่มีพลังพิเศษกว่าใครๆสินะ แต่ว่าเมื่อแกเข้ามาแล้วก็จะไม่มีวันกลับออกไปได้อีก
บ้าจริง ที่นี่แปลงร่างไม่ได้ ใช่ ต้องใช้แคปซูล เฮ้ย
เสียเวลาเปล่าของแบบนั้นใช้ไม่ได้ผลหรอก ฉันบอกแล้วไงว่ามิติมันต่างกัน
เฮ้ย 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 ก็ ก็
หัวหน้าครับ สถานการณ์ฉุกเฉิน ตอนนี้เหนือน่านฟ้าโตเกียวถูกโจมตีโดยยานบินลึกลับไม่ปรากฏสัญชาติ เขตโรงงานและตัวเมืองถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง เกิดไฟไหม้อย่างหนักหลายแห่ง อามากิฟุรุชิ นำอุลตร้าฮอกวันออกปฏิบัติการทันที
ครับ
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
เกิดเพลิงไหม้ขึ้นแปดแห่งครับผู้การ
แล้วยานบินลึกลับลำนั้นล่ะ
คือว่าหลังจากที่เราส่งอุลตร้าฮอควันออกไปมันก็หายไปเลยนะครับ
หายไป
ครับ
รายงานฉุกเฉิน รายงานฉุกเฉิน เรือบรรทุกน้ำมัน หนึ่งแสนสองหมื่น ตันเกิดระเบิดและจมบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ทางใต้ของอ่าวโตเกียว
บ้าที่สุดเลย คราวนี้ไม่เล่นงานเราในทะเลแล้วเนี่ย
ไม่ได้การ ไม่รู้ว่าอันไหน
พบยานบินลึกลับตำแหน่งสามสิบไมล์ทางตะวันตกของฐานทัพ
ผู้กอง ยานบินลึกลับนั่นแต่เป็นลำเดียวกันแน่
ครับ คุณร่าฮอกวัน คุณร่าฮอกวัน ฮะนั่นไง ฮะ
ใคร ใครน่ะ
แอนนา ผมเอง
แดน คุณอยู่ที่ไหนอะ
แอนนา แอนนา
แดน คุณแดน
คุณแดนคะ
แดนคุณอยู่ที่ไหน
ผมอยู่นี่
ที่ไหนคะ
ผมไม่รู้แอนนาคุณอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ค่ะอยู่ในห้องอากิระคุง
ถ้างั้นผมก็ต้องอยู่ที่เดียวกันนะสิ
แต่ฉันมองไม่เห็นคุณเลย ทั้งๆที่เสียงคุณเหมือนกับอยู่ใกล้มากอะ
ผมอยู่นี่ ในมิติที่สี่ บางทีตอนที่มันเชื่อมต่อมิติกันก็จะเกิดรอยร้าว เราถึงได้ยินเสียงกันได้
แล้วคุณออกมาไม่ได้เหรอ
ผมกำลังมองหาอยู่แอนนาช่วยติดต่อหัวหน้าให้ทีนะ
ได้
โลกเราถูกลุกลาน โดยมนุษย์ดาวอิคูลัส
ฮะถูกรุกราน ดาวอิคูลัสเหรอ
ย่า
แดน แดน
แอนนา แอนนา
เกิดอะไรขึ้นอะแดน
แอนนา แอนนา ได้ยินผมไหม แอนนา
แดน คุณไม่เป็นไรใช่ไหม คุณแดนฮะ
คุณแดนคะ คุณแดน
แดน
ไม่ไหว มิติที่สี่แคบลงทุกทีแล้ว
แดน ทำใจดีๆเอาไว้ แดน
ใช่แล้ว บางทีเราอาจจะมีวิธียับยั้งแผนการลุกลามของชาวดาวอิคุรัตได้
ทำยังไงคะ
พวกมันมีเครื่องมือเชื่อมโยงมิติที่สี่ แต่ผมไม่รู้วิธีใช้มัน แต่ว่า เครื่องควบคุมอันนั้นน่ะ จะต้องมีผลต่อมิติที่สี่นี่แน่นอน
แดน
ใช่ ผมจะต้องทำลายมันให้หมด
แดน คุณแดน อย่าทำแบบนั้นนะครับ ไม่ได้นะแดน ถ้าคุณทำแบบนั้น คุณอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาที่โลกนี้อีกเลยก็ได้นะ ใช่แล้วล่ะครับ คุณแดน
คุณแดนคะ
แต่ แต่ว่าผม
ไม่ได้นะแดน
ผมต้องทำยังไงผมก็ต้องทำ
แดน
แอนนา แอนนา
คุณแดน แดน แดน
ฉันประมาทแกมากเกินไป แกเป็นใครกัน
แดน คุณแดน ใช่คุณจริงๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรแล้ว ผมทำลายเครื่องควบคุมการเชื่อมโยงมิติที่สี่ไปหมดแล้วล่ะ
จริงเหรอฮะ
อืม ยานบินลำนั้นน่ะ หนีเข้ามิติที่สี่อีกไม่ได้แล้ว
ดีจังเลยนะ
โอเคเข้าใจละหาให้เจอนะ อย่าให้มันหนีไปได้ สุกะ นำอุลตร้าฮอกทูออกครับ บ้าจริง สำเร็จแล้ว
ฮ่าฮ่า
สำเร็จแล้ว
ฮ่าฮ่า
มนุษย์ดาวอิคูลัสคิดจะใช้ยานอวกาศบุกโลกเรา พวกเขาสร้างมิติที่สี่ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นฐานทัพสินะ
ใช่แล้วล่ะ พวกมันตั้งใจจะขยายฐานทัพมิติที่สี่และโจมตีโลกของเรา
ริสโกบอกว่าตอนนี้อากิระคุงน่ะยังคอยเฝ้าจับตามองบ้านหลังนั้นอยู่เลยอะนะ
<laughs> ยังคงระแวงอยู่หรอมั้ง
ใช่ แต่สมมติว่าถ้าอากิระคุงไม่สังเกตเห็นความผิดปกติซะก่อนคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม
อากิระคุงน่ะเป็นคนช่วยโลกไว้แท้ๆเลย
ก็เพราะอย่างนี้ เราถึงต้องขนรางวัลพวกนี้ไปให้เขายังไงล่ะ เอาละไปกันเถอะ
ค่ะ
ว่าไงครับ ที่ข้างๆบ้านของคุณ มีคนน่าสงสัยบ้างหรือเปล่า ระวังให้ดีนะครับ ถ้าเห็นคนที่น่าสงสัยแล้วก็ ต้องรีบแจ้งหน่วยพิทักษ์อุลตร้าทันทีเลยนะ เพราะคนข้างบ้านของคุณ อาจจะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวตัวร้าย ที่จ้องจะยึดครองโลกอยู่ก็ได้